สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับเอกม้าขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้อาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับยังตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมวันนี้มีโปรแกรมลงเล่นกันสองคู่นะครับผมเลือกเกมที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับวันนี้ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับก็จะเล่นกันในช่วงเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาของบ้านเรานะครับก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับคอบอลสามารถเข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวคุยกันแบบ วี ไอ พี คอบอลสายลุ้นสายเชียร์ก็เข้ามาลุ้นด้วยกันนะครับลุ้นกันสนุกสนุกลุ้นกันแบบชัวร์ๆ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับคอบอลแฟนบอลอย่าลืมติดตามด้วยนะครับมาดูความพร้อมของเกมนี้นะครับซิตี้อาจจะได้ข่าวดีหน่อยเมื่อวานทางด้านอาร์เซนอลครับเสมอกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่งหนึ่ง ทำให้อาร์เซนอลเองก็ยังหนีซิตี้ไม่ห่างนะครับก่อนแข่งซิตี้รั้งอันดับที่สองมีอยู่ สี่สิบห้า อาร์เซนอล ห้าสิบเอ็ด ตามหลังอยู่ หก แต้มวันนี้ซิตี้เล่นในบ้านก็ต้องพยายามเก็บ สาม แต้มเพื่อที่จะทำแต้มไล่บี้อาร์เซนอลเข้าไปใกล้อีกนะครับส่วนแอสตันวิลล่าอยู่ในโซนกลางตารางนะครับอูไนเอมรี่เข้ามาทำทีมผลงานเริ่มกระเตื้องขึ้นก่อนแข่งมีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มรั้งอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาซิตี้เองนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้สเปอร์ ศูนย์หนึ่ง ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกับแอสตันวิลล่านะครับเล่นในบ้านของตัวเองแพ้ให้กับเลสเตอร์ สองประตูต่อสี่ เกมแรกเจอกันที่วิลล่าพาร์คก็เสมอกันมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แต่เจอกันช่วงหลังๆสถิติของซิตี้ก็ค่อนข้างคมอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะเกมที่เล่นที่เอติฮัดสเตเดียมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ห้า เกมหลังชนะแอสตันวิลล่าทุกเกมนะครับมาวันนี้เชื่อว่าน่าจะเน้นด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ในเรื่องของปัญหาบาดเจ็บเนี่ยซิตี้มีจอห์นสโตนนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนแอสตันวิลล่าก็มีทางด้านดิโก้คาร์ลอสที่เจ็บนะครับส่วนตัวอื่นก็พร้อมที่จะลงเล่น line up คร่าวๆที่คาดว่าจะลงสนามทั้งคู่นะครับซิตี้ประตูเป็นเอเดสันนะครับแนวรับแบ็คขวาก็มีเจ้าหนูริโก้ลูอิสแบ็คซ้ายนาธานอาเก้ครับก็คู่เซนเตอร์แบ็คก็เป็นทางด้านลาป็อกจับคู่กับอัคคันจี้ตรงกลางโรดี้เควินเดอบรอยอิลคายกุนโดกันแนวรุกนำทัพมาโดยเออร์ลิงฮาแลนด์แจ็คกิริตแล้วก็ริยาดมาเรสน่าจะประมาณนี้ส่วนแอสตันวิลล่าครับประตูเป็นทางด้านมาร์ติเนสนะครับแบ็คขวาอาชียังแบ็คซ้ายลูกาดีนคู่เซนเตอร์แบ็คคอนซ่ากับไทรอนมิงครับตรงกลางมีทางด้านจาคอบแรมซี่บูเอนเดียดักลาสลุยแล้วก็ทางด้าน โบกากามาล่าข้างหน้าใช้โอเลวัตกินจับคู่กับเรวันไบลี่นะครับก็ค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เล่นในบ้านด้วยสถิติเดิมๆบ่งบอกว่าซิตี้เจอแอสตันวิลล่าเก็บกินได้ตลอด ห้า เกมหลังสุดที่เอติฮัดสเตเดียมมาวันนี้ก็ด้วยฟอร์มการเล่นด้วยชื่อชั้นของนักเตะก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้ดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะผมเชื่อว่าเป๊ปเน้นแน่นอนในเกมนี้เพราะว่าอาร์เซนอลสะดุดเสมอเหมือนกับสะดุดรอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมว่าวันนี้ซิตี้จะชนะ ทางด้านแอสตันวิลล่าไปได้ไม่ยากครับชื่อว่าเกมรุกอย่างแจ็คกิลลิตอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์และรวมไปถึงมิดฟิลด์เท้าช่างทองอย่างเควินเดบรอยน่าจะผลงานดี สอง ลูก สาม ลูกอาจจะถึง ถ้าเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงคมๆ ใช้โอกาสไม่เปลืองหรือสกอร์แรกมาเร็วผมเชื่อว่าซิตี้จะยิงทางด้านแอสตันวิลล่าขาดลอยครับ วันนี้เอกม้าขาวฟันธงให้เชียร์เจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แฟนบอลอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวคุยกันแบบ วี พี ครับคอบอลสายลุ้นสายเชียร์ห้ามพลาด วันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ